วันนี้ก่อนที่จะลงไปในสวนในตอนเช้านะครับ เรามากินอาหารกันก่อน อาหารในตอนเช้านี่ก็ ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ ก็มีปลานึ่งหนึ่งตัว ไม่ถึงตัวด้วยเพราะมันเหลือมาจากเมื่อวานเมื่อตอนเย็นวานเนี่ยนะ แล้วก็มี ต้มจับฉ่าย น้ำปลาถ้วยหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ กับข้าวแค่นี้เราก็พอกินแล้วนะครับ เราไม่ต้องมีกับข้าว ที่เต็มโต๊ะ กับข้าวที่มีวันนี้ก็คือ
นี่รสชาติยังไงมันก็ต้องใส่น้ำปลา
เป็นกับข้าวธรรมดานั่นเองนะครับ
เหมือนผมที่ มันเคยชินนะต้องใส่น้ำปลา ก็เหมือน คนกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เขาปรุงมาดีดีแล้วก็ยังมาใส่ พริกใส่น้ำส้มน้ำปลาอีกมันเคยกินอ่ะนะ นี่ต้มจับฉ่าย ใส่เห็ด
มีปลากระพงขาวหนึ่งตัวซึ่ง เป็นปลานึ่งนะครับ ตอนจะกินมันนี่ก็ต้องดูให้ดีซะก่อน เพราะว่ามันมีก้าง
อันนี้เป็นปลากระพงขาวนึ่ง ก็เนื้อดีนะรสชาติจะดีกว่า ปลาทับทิม ถ้านึ่งกับนึ่งด้วยกันน่ะปลากระพงนี่จะอร่อยกว่า
ตอนนี้ขอผมกินข้าวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ